นักเศรษฐศาสตร์ชี้หลุมดำจุดอันตรายทำพนันออนไลน์ถูกกฎหมายจะเปลี่ยนทัศนคติค่านิยมพฤติกรรมของประชาชนให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเสี่ยงพาสังคมไทยสู่หายนะ ยกผลวิจัยสถิติเยอรมันออสเตรเลียนอร์เวย์ทำประชาชนเป็นผีพนันมากขึ้นครอบครัวแตกแยก กรณีที่รัฐบาลกำลังจะลักกลับนำพนันออนไลน์เป็นกิจกรรมถูกกฎหมายโดยมีรายงานว่าจะออกเป็นพระราชกำหนดคือประกาศให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายก่อนแล้วค่อยส่งให้สภาประทับตาอย่างเป็นพรบทีหลัง รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันชนะกุลอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นักวิชาการที่ติดตามเรื่องเศรษฐกิจนอกกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องแสดงความเห็นตือเรื่องดังกล่าวว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยเพราะนอกจากการพนันก่อให้เกิดผลเสียทั้งต่อตัวผู้พนันเองแล้วยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมและเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงการกำหนดนโยบายสาธารณะเกี่ยวกับอบายมุขจึงต้องมีการศึกษาผลกระทบอย่างถี่ถ้วนในทุกมิติไม่สามารถเร่งรีบรวบรัดได้ซึ่งโดยปกติแล้วรัฐบาลประชาธิปไตยเริ่มต้นจะมีการทำ referendum เพื่อให้ประชาชนได้ลงมติว่าจะเอาคาสิโนและพนันออนไลน์ถูกกฎหมายหรือไม่เช่นกรณีมลรัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดให้มีการลงประชามติถึง2ครั้งก่อนแอตแลนติกซิตี้จะกลายเป็นเมืองคาสิโนรีสอร์ทในปีค.ศ. 1976 รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันบอกอีกว่าการผลักดัน Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนถูกกฎหมายรวมอยู่ด้วยอาจสามารถอ้างได้ว่าเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่การที่รัฐบาลแก้กฎหมายเพื่อให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายบ่งชี้ชัดว่ากลุ่มเป้าหมายคือประชาชนในประเทศเมื่อพิจารณาผลการศึกษาในต่างประเทศพบว่าการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายจะทำให้เกิดการแพร่หลายของการพนันรวมถึงมีจำนวนคนติดการพนันเพิ่มขึ้นเพราะนอกจากประชาชนจะสามารถเข้าถึงได้อย่างเปิดเผยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆเล่นเหมือนในอดีตความชอบธรรมโดยกฎหมายจะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติและค่านิยมของคนในสังคมโดยเฉพาะเยาวชนว่าการพนันเป็นสิ่งที่โอเคไม่ใช่เรื่องน่าอับอายอีกต่อไป ทั้งหมดนี้บั่นทอนความเจริญเศรษฐกิจอย่างรุนแรงเนื่องจากการเสพติดการพนันส่งผลทางลบต่อผลิตภาพของกำลังแรงงานเช่นขาดงานการมาทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพและการตกงานอีกทั้งส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้เล่นและครอบครัวเพราะการใช้จ่ายด้านนี้หมายถึงค่าเสียโอกาสในการนำเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นจึงมักส่งผลต่อเนื่องถึงปัญหาสังคมอื่นๆอาทิปัญหาสุขภาพจิตปัญหาหนี้ครัวเรือนปัญหาความรุนแรงในครอบครัวปัญหาอาชญากรรมซึ่งท้ายที่สุดต้องได้รับการแก้ไขเยียวยาโดยงบประมาณภาครัฐเป็นค่าเสียโอกาสในการนำงบประมาณจำนวนนี้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศ รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ข้อมูลว่าจากการวิจัยในต่างประเทศพบประเด็นสำคัญตรงกันอีกว่าการพนันออนไลน์ก่อให้เกิดการเสพติดมากกว่าการพนันออฟไลน์เนื่องจากการเข้าถึงที่ง่ายทั้งในแง่เวลาสถานที่การไม่ต้องเปิดเผยตัวตนในที่สาธารณะความง่ายในการเดิมพันและการพนันออนไลน์ยังมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าเมื่อเทียบกับการพนันแบบออฟไลน์ส่งผลให้บุคคลติดการพนันมากขึ้นอาทิการศึกษาของเยอรมนีพบว่าการที่บุคคลเปลี่ยนจากการเล่นพนันแบบออฟไลน์เป็นออนไลน์จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นนักพนันที่มีปัญหา รวมถึงผลการศึกษาของประเทศออสเตรเลียพบว่าการเล่นพนันทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ส่งผลต่อปัญหาการเงิน ความแตกแยกของครอบครัว สุขภาพจิต ทั้งของผู้เล่นและคนใกล้ชิด แต่การพนันออนไลน์จะมีผลเสียหายร้ายแรงกว่า เช่นเดียวกันการศึกษาล่าสุดเกี่ยวกับนักพนันระหว่างปี 2013 ถึงปี 2019 ของประเทศนอร์เวย์พบว่านักพนันออนไลน์ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายอายุน้อย ไม่ทำงานหรือเรียนหนังสือ เล่นการพนันหลายเกม และมีปัญหาเรื่องการพนัน ดังนั้นรัฐบาลไทยจึงควรตระหนักว่าการนำพนันออนไลน์ขึ้นมาเป็นกิจกรรมที่ชอบด้วยกฎหมาย จะเป็นการทำลายเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติ จนไม่สามารถเติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่า ที่จะขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจให้เปลี่ยนผ่านเป็นประเทศที่เจริญแล้วได้เลย รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันยังฝากถึงรัฐบาลว่า อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าพรรคการเมืองไม่ได้ชูนโยบายพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย และกาสิโนถูกกฎหมายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมารวมถึงไม่ได้รายงานนโยบายดังกล่าวต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งตามมาตรา 57 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 และเนื่องจากเป็นนโยบายที่มีความเสี่ยงและผลกระทบต่อสังคมอย่างร้ายแรง การผลักดันนโยบายเหล่านี้จึงเป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทั้งนี้การหวังพัฒนาเศรษฐกิจด้วยอบายมุขเป็นแนวนโยบายสาธารณะที่ผู้แทนปวงชนและรัฐบาลประเทศกำลังพัฒนาไม่พึงกระทำเพราะนอกจากจะทำลายความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในระยะยาวแล้ว นโยบายดังกล่าวจะเปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานทางความคิด รวมถึงพฤติกรรมของประชาชน ให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวจนนำมาซึ่งหายนะทางสังคมในรูปแบบต่างๆ และความเสียหายทั้งหมดนี้ไม่สามารถย้อนคืนกลับมาแก้ไขได้